คุณเบียร์ใบหยกเป็นอะไรกับซานตาเฟ่สเต็กเพราะว่าเราเห็นพี่เบียร์ใบหยกนะครับทำคลิปโปรโมทซานตาเฟ่เว้ยที่มีการ rebrand ใหม่เป็น Happy Steak ซึ่งเป็นร้านสีส้มๆนะครับกลางสยามเลยเฮ้ยหรือว่าพี่เบียร์เป็นเจ้าของ Happy Steak หรือว่าซานตาเฟ่อ่ะอ่าคำตอบก็คือ จะบอกว่าพี่เบียร์เนี่ยไม่ใช่เจ้าของร้านซานตาเฟ่สเต็กนะครับแต่ว่าพี่เบียร์เนี่ยก็มีส่วนในการบริหารร้านซานตาเฟ่สเต็กหรือว่า Happy Steak เนี่ยแหละครับเพราะว่าซานตาเฟ่สเต็กเนี่ยเป็นหนึ่งในธุรกิจของบริษัทที่ชื่อว่า เอฟ เอ บี ซึ่งมี สาม หุ้นส่วนด้วยกันก็คือ F แรกมาจากคำว่า Food Factor ของชาร์กเต้นั่นแหละครับส่วน A เนี่ยมาจากบริษัท Aqua Corporation ของคุณฉายบุญนาคและ B มาจากอะไรก็เดาไม่ยากครับมาจากเบียร์ใบหยกนั่นแหละครับทั้ง สาม คนนี้นะครับก็เอาร้านอาหารที่ตัวเองมีนะครับมารวมกันแล้วก็ให้บริษัท เอฟ เอ บี บริหารดูแลทีเดียวเลยมันง่ายกว่า โดยที่คุณเบียร์ใบหยกเนี่ยรับหน้าที่เป็น ซี อี โอ ครับส่วนชาร์กเต้หรือว่าคุณฉายนะครับก็รับหน้าที่เป็นกรรมการบริหารครับเพราะฉะนั้นคุณเบียร์ใบหยกไม่ใช่เจ้าของซานตาเฟ่สเต็กนะครับแต่เป็นผู้บริหารบริษัทที่มีซานตาเฟ่สเต็กเนี่ยอยู่ในพอร์ตครับซึ่งซานตาเฟ่สเต็กนะครับถูกเทคโอเวอร์มาตั้งแต่ปี สองห้าหกสอง นะครับโดยบริษัท Food Factor นั่นแหละครับไปซื้อมาผ่านมา หก ปีเนี่ยมันก็ต้องมีการ refresh rebrand ภาพลักษณ์ใหม่ให้มันน่าสนใจมากขึ้นถูกใจกลุ่มคน Gen Z หรือว่ากลุ่มคนลูกค้ารุ่นใหม่มากยิ่งขึ้น ผมได้มาลองกินแล้วต้องบอกว่าเฮ้ยคุณภาพวัตถุดิบดีราคาดีอร่อยครับมากินกับเพื่อนๆก็ได้มากินคนเดียวก็ได้ไม่น่าจะเขินอะไรนะแล้วก็ร้านน่ะน่านั่งมากๆพี่เบียร์เนี่ยนะครับนอกจากจะรับบทเป็น ซี อี โอ แล้วนะครับยังรับบทเป็นพรีเซนเตอร์ของ Happy Steak ด้วยครับสาเหตุก็เพราะว่าพี่เบียร์เนี่ยนะครับสามารถสื่อสารกับกลุ่มคนรุ่นใหม่ได้เพราะพี่เบียร์เนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่บอกว่ามีคนรุ่นใหม่ติดตามอยู่เยอะมากนะครับเด็กๆรู้จักดังนั้นนะครับ